สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมา พูดถึง วิธีการสังเกต หอยขมรัตนะนะฮะเวลาที่เราจะซื้อจากเจ้าอื่นๆ ที่ไม่ใช่เจ้าใหญ่เนาะ อ่าเจ้าอื่นๆนะครับ ไม่ได้ระบุเนาะเจ้าไหน แต่เห็นมีข่าวว่าบางคนได้หอยเกษตรมานะครับ ผมจะให้สังเกตดูนะครับ หอยขมรัตนะ กับหอยเกษตรแตกต่างกันตรงไหนนะครับ เขาเกิดมาเขาคล้ายๆกันนะครับ เขาเกิดมาเขาคล้ายๆกันอย่างนี้นะครับ แต่หอยขมรัตนะเนี่ย เขาจะกลมๆนูนอ่าเขาจะมนๆนะตอนหลังเขาเนี่ยเขาจะมนๆแต่ถ้าเป็นหอยเกษตรใหญ่เนี่ยเกษตรไอ้นั่นนะมันจะมีนูนๆเป็นร่องอย่างนี้นะฮะ ตัวใหญ่แค่ไหนก็จะมีร่องจะมีร่องนูนอย่างนี้นะครับ ตั้งแต่เล็กยันใหญ่เลยจะสังเกตง่ายๆนะฮะ จะมีนูนร่องตรงปลายเล็บผมเนี่ยเป็นนูนขึ้นมาอย่างนี้นะครับ เออให้สังเกตดู แต่ถ้าเป็นหอยรัตนะ มันจะไม่มีนะฮะ มันจะไม่มี มันจะกลมมนแล้วก็ก้นก็ทรงเจดีย์อย่างนี้เลยเปลือกจะบางนะครับ นี่ครับ สังเกตง่ายๆเนาะ